แม่นอยู่แล้วมึงเอา ว่าจะปลูกไงบ่ล่ะ
เออ
เออ
เอาถุงมาน่ะนะ ถุงมันขันเนี่ยมันแน่นโพด มันตำแน่นโพด
นั่นบ่มีมัน
ถุงไว้ในนั้น
ถุงมาขันบ่
มันทุบด้วยมือขัน
ถุงนั้นมันตำเจียบโพด
ตาที่ดอก
เอาเผ็ดอยู่บ่ เอาเผ็ดอยู่บ่
ก้อยนก ก้อยนก ก้อยนกใส่ม่วง โอ้ ใส่พริกป่นไว้แล้ว นี่เชฟเฮา
บาง
เป็นสูตร 22 เลียห้าเลยครับนี่
มีสูตรอีกเด้บ่
22 คำเลียมืออีกห้าเทื่อเพิ่นว่า
เข้มหลาย
ใส่ข้าวคั่ว บักพริก ใส่ชูรส
มันห้าเทื่อห้านิ้วเขาเอิ้น
ใส่หลายแซ่บหลาย
เอ้ย มันคืออะไร
แซ่บหลายเลยเนาะ
ก้อยนกครับ ก้อยนกเขา นกเขาสวา นกเขาใหญ่ ป๊าดโธ่ คักแล้ว
<laughs>
มันกินบ่ได้หรอกนะ
สัตว์ปีกเนี่ยกินบ่ได้ คือเจ้าเนี่ยสัตว์ปีก พวกเป็นเก่าเขาบ่กินสัตว์ปีกตัว
มันได้หลอดแล้วก็ไปมีเลย
พวกนกเก่าเขาบ่กินสัตว์ปีกเนาะ เอาลงอันนี้ปึ๊บ ผักเอาลงเลย ลงไปเลย ม่วงมัน
ใส่ผักลงไปแล้ว
ให้มันเข้ากันเทื่อเดียวเลย ต้องลีลา
เอาไปแล้ว ใส่เสียบหมู
วันนี้มองกุ้งหลายกระดอก
มันเก็บ
ชิมดูเปิด เปิด ชิมเบิ่งดู
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
ว่ายังคันนัวเลย ใส่น้ำปลาหน่อยเดียว
นกจะสูงถึงกะละมัง
เพราะบ่ได้ใส่น้ำปลาได้ เพราะเขาปิ้งใส่เกลือนะ เนาะ
มันนัวปานใด
ขาด
แต่ว่าส้มในการ
คือชิมดูมันขาดเนี่ย
โอ้ย บ่ได้ ว่ามันสิซ้ำนกเนาะ
ปาด มันโพดแท้
อืม
โพด กระซ้ำบักใหญ่ จนสิเต็มกระซ้ำ
อันผักติ๋วอ่อน
แค่นี้ผักตับเหรอ
ความตะกี้ว่าได้ไปเรื่องม่วง ไปที่ผักติ๋วแซ่บเกินนะ
แซ่บเนาะ
คั่วหนูใส่ใบอีหยังก็บ่ได้กินเลย
ใส่ใบต้นขี้ม่อน
ต้นขี้ม่อนแซ่บ
ต้นขี้ม่อน
มื้อคือบ่ได้กินจักเทื่อ
กับผักอิหยังก็ผักไข่นุ่น
มีแต่อยู่ใบก็กำนะนี่อยู่ก็เปลือกมันตาย
ไผมักเผ็ดต้องกัดบักพริกแจ่วเนาะ
นะ
เนาะ ไผมักเผ็ดเด้อบักพริกแจ่วเด้อ
เผ็ดอยู่พอดี
ชิมดู ชิมดู
อยู่ใบก็กำเอา
เป็นจั่งได
แจ๋วแจ๋ว
เออ แจ๋วแล้ว
ผ่าน
เอาบักเอิญนี่ไง
คักอีหลี
ถ่ายภาพนิ่งให้นำแหน่